ถ้าต้นไม้ต้นแรกที่เราปลูก ปลูกแล้วรอด ปลูกแล้วงาม ปลูกกุหลาบแล้วออกดอกสวย เราก็อยากจะปลูกต้นไม้ ปลูกกุหลาบต้นต่อๆไป จริงไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจังสเตชันค่ะ วันนี้พามาดูกุหลาบ อยากจะแนะนำกุหลาบสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ และท่านผู้ชมที่สนใจเกี่ยวกับการปลูกดอกไม้ ปลูกต้นไม้นะคะ ขอแนะนำกุหลาบพันธุ์นี้ค่ะ เป็นกุหลาบที่ปลูกง่ายต้นหนึ่งเลยล่ะค่ะ เขาชื่อกุหลาบแคลร์มาแต็งค่ะ เป็นกุหลาบสายพันธุ์ฝรั่งเศสนะคะ คำว่าแคลร์มาแต็งเนี่ย ความหมายก็คือยามเช้าที่สดชื่นค่ะ เป็นกุหลาบเลื้อยนะคะ เป็นกุหลาบเลื้อยซึ่งออกสู่ตลาดมาเนี่ย ตั้งแต่ปี 2503 นะคะ หรือปีคศ 1960 ก็เป็นกุหลาบพันธุ์ที่มีอายุยืนนานแล้วล่ะค่ะ แล้วเขาก็เติบโตได้ดีในสภาพภูมิอากาศแบบบ้านเรานะคะ เป็นกุหลาบที่มีกิ่งค่อนข้างอ่อนค่ะ ดูลักษณะกิ่งของเขานะคะ จะไม่ใช่กิ่งแบบใหญ่แข็งๆ แต่กิ่งของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบอ่อน สามารถที่จะเลื้อยเนี่ยไปได้ไกลถึง 4 เมตรเลยล่ะค่ะ แล้วก็เป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนนานค่ะ เพราะจากข้อมูลที่พี่ได้อ่านจากในหนังสือกุหลาบของคุณพจนานาควัชระนะคะ เขาก็บอกว่าแคลร์มาแต็งที่บ้านเขาเนี่ยปลูกมีอายุถึง 25 ปี ก็ยังสามารถที่จะออกดอกสวยงดงามอยู่เลยล่ะค่ะ แล้วต้นกุหลาบชนิดนี้นะคะ เขามีการแตกกิ่งออกด้านข้างนะคะ เยอะเลยล่ะค่ะ จึงเหมาะที่จะเป็นกุหลาบที่จัดแต่งขึ้นซุ้มที่เป็นลักษณะค้างนะคะ เป็นลักษณะค้างหรือเป็นลานกว้าง อาจจะเป็นซุ้มกุหลาบที่เป็นลักษณะเป็นค้างต้นไม้แล้วก็มีโต๊ะดื่มกาแฟอยู่ข้างล่างนะคะ ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่สวยเก๋ทีเดียวค่ะ สำหรับต้นแคลร์มาแต็งเนี่ยนะคะ ถ้าเรามาดูดอกนะ ดูนะคะ ดอกของเขาเนี่ยจะออกลักษณะเป็นช่อค่ะ ช่อหนึ่งก็ยาวทีเดียวนะคะ จากข้อมูลที่ได้อ่านมาเนี่ย เขาบอกว่ากุหลาบแคลร์มาแต็งเนี่ย เวลาช่อยาวๆเนี่ยนะคะ ออกดอกได้ถึง 60 ดอกแล้วล่ะค่ะ แต่ของพี่นี่ก็ไม่ถึงนะ แต่ก็ยาวอยู่นะคะ ช่อเขาเนี่ยอย่างช่อนี้ก็ยาวเลยนะคะ หรือมาดูช่อนี้นะคะ ก็ใช้ได้อยู่ละค่ะ ออกดอกก็บ่อยนะคะ คราวนี้เรามาดูลักษณะดอกของเขาบ้าง ดอกของเขาเนี่ยจะเป็นสีส้ม สีชมพูอมส้มนะคะ ดอกเนี่ยจะมีลักษณะที่ กลีบดอกเนี่ยไม่หนา ก็จะมีกลีบดอกอยู่ประมาณ 15-16 กลีบนะคะ แล้วก็ ดอกของเขาเนี่ยก็จะบานออก แล้วก็ทำให้เห็นถึงเกสรของกุหลาบแคลร์มาแต็งที่เป็นสีเหลืองอยู่ข้างในของดอกนะคะ แล้วก็ออกดอกเนี่ยเป็นช่อเป็นพวงแบบนี้เลยล่ะค่ะ ก็ สวยเพิ่มสีสันให้กับสวนของเรานะคะ ถ้าดอกที่โรยเขาก็จะมีลักษณะ แบบนี้ค่ะ สำหรับการดูแลนะ ไม่ยากเลย เพราะว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่พูดตรงๆไม่ค่อยได้ดูแลกุหลาบมากนักหรอกค่ะ ก็เป็นกุหลาบสายพันธุ์ที่ อึด ถึกทนสำหรับสภาพอากาศแบบบ้านเรานะคะ แล้วก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่พี่อยากจะบอกว่าใครทำร้านกาแฟอยากทำมุมถ่ายรูปเนี่ย ปลูกแคลร์มาแต็งก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาโตเร็วค่ะ เนี่ยพี่ปลูกอยู่ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เนี่ยก็จะทำซุ้มให้เขาเป็นซุ้มแบบ สูงสูงหน่อยนะคะ แต่คิดว่าเขาเต็มซุ้มแน่ๆ ในไม่ช้านี้ละค่ะ แล้วก็จะมีดอกมีสีสันเติมความสวยของสวน เล็กๆของพี่นะคะ ถ้าใครสนใจลองหามาปลูกนะคะ แคลร์มาแต็งราคาที่เขาขายกันก็จะมีชนิด ถุงขาวหรือกระถาง แต่ถ้าพี่ซื้อแบบถุงมาปลูกก็ประมาณ100 กว่าบาทค่ะต้นหนึ่งนะ แล้วก็ โตเร็วค่ะ โตเร็วมากๆโดยเฉพาะปลูกลงดินเนี่ยนะคะ เนี่ยปลูกลงดินเขาจะโตวันโตคืนทีเดียวละค่ะ ยิ่งสมมุติว่าเราปลูกแคลร์มาแต็งนะ คู่กับต้นนี้นะ นี่ค่ะ ถ้าคู่กับต้น Prosperity นะ เราทำเป็นซุ้ม ซุ้มหรือเป็นร้าน ให้เขาเลื้อยขึ้นไปแล้วก็ตั้งโต๊ะอยู่ข้างล่างจิบกาแฟท่ามกลาง กุหลาบชมพูขาวพี่ก็ว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่ดีนะคะ ยังไงก็ สนใจอ่ะลองหามาปลูกอันนี้ Prosperity ก็เลื้อยเร็วเลื้อยง่ายอึดถึกทนค่ะนี่ พี่ไม่ได้ทำอะไร จะมีข้อพึงระวังทั้งสองสายพันธุ์สำหรับ Prosperity เนี่ยคือใบหนาค่ะ ใบหนามากๆเลื้อยเร็วเลื้อยเก่งค่ะไปนู่นละ Prosperity ค่ะ นะคะส่วนแคลร์มาแต็งเนี่ย เขาก็นี่แหละ บางทีก็ใบอาจจะเหลืองง่ายแต่ไม่ต้องตกใจโดยลักษณะใบของเขาเนี่ยจะไม่ใช่กุหลาบที่มีใบเขียวสดไม่ใช่เขาใบเขาก็จะสีออกแบบนี้ละค่ะนะคะสีอ่อนออก แดงๆนิดนึงนะคะดอกสวยสีสวยจริงๆละค่ะ ก็ฝากไว้สำหรับท่านที่ชอบปลูกต้นไม้ นะคะ ถ้าคิดจะลองปลูกกุหลาบ ปลูกต้นนี้ก็ดีค่ะเพราะว่าดูแลไม่ยากทนโรคด้วย แล้วก็มีอายุที่ ยืนนานนะคะ สำหรับคลิปนี้ ก็คงจบลงเท่านี้นะคะ ถ้าใครสนใจจะคุยเรื่องต้นไม้ใบหญ้าเรื่องชีวิต เรื่อง ชีวิตประสบการณ์ที่ผ่านมาก็มาติดตามที่ช่องสบายจังมาคุยกับพี่กิ่งค่ะพี่กิ่งป้ากิ่งยายกิ่งได้หมดค่ะ กด Subscribe หรือยังคะถ้ายังไม่ได้กด กดเลยค่ะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ วันนี้จบลงแค่นี้ค่ะ